การใส่คอนแทคเลนส์แล้วใส่แว่นทับอีกชั้นหนึ่งทำได้ไหม อันนี้จะเป็นคำถามที่เจอได้น้อย แต่ว่าก็จะมีเคสที่หมอเคยเจอมาเนี่ยก็จะมาเล่าเป็นตัวอย่างให้ฟังว่าเจอในเคสไหนบ้าง ทำในเคสไหนได้บ้าง ตัวอย่างเคสแรกเลย ก็คือจะเป็นน้องผู้หญิงอายุสักประมาณ 20 กว่าปี มีสายตาสั้นค่อนข้างเยอะค่ะ ก็คือจะทำให้เวลาใส่แว่นอย่างเดียวเนี่ยแว่นจะค่อนข้างหนา ถึงแม้ว่าจะย่อบางสุดแล้วนะ เพราะฉะนั้นก็จะมีวิธีการก็คือก็จะให้น้องเขาเนี่ยใส่คอนแทคเลนส์ชั้นหนึ่ง เช่นใส่คอนแทคเลนส์ประมาณ 600-700 อย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็ใส่แว่นทับเข้าไปเพื่อให้แว่นเนี่ยที่มีขนาดเลนส์เขาบาง แล้วก็ใส่สบายขึ้น อันนี้เป็นกรณีที่ 1 ที่เกิดขึ้น กรณีที่ 2 ก็คือคนไข้เนี่ยเริ่มมีอายุ 40 ปีขึ้นไป เริ่มมีสายตายาวตามวัย แต่ว่าตอนหนุ่มๆสาวๆเนี่ยมีสายตาสั้น เขาก็ใส่คอนแทคเลนส์ สมมติว่าสายตาสั้น 500 500 เนาะ เก็บไว้นะ 500 แล้วก็มีสายตายาว 200 สายตายาว 200 มาแล้วเนี่ยปุ๊บ เขาใส่คอนแทคเลนส์เท่าไหร่คะ 300 ก็จะทำให้เหลืออีก 200 เพื่อชดเชยแก้ไขในการเป็นสายตายาวตามวัย เขาก็จะอ่านใกล้ได้ ระยะกลางก็พอได้ แต่มองไกลเป็นยังไงคะ 500 ลบ 300 ก็จะเหลืออีก 200 เขาก็อาจจะมองไกลไม่ชัดมาก ก็อาจจะได้แบบลางๆหน่อย เพราะฉะนั้นเนี่ยระยะเนี้ยเขาได้แล้ว ระยะใกล้ได้ใช่ไหม เพราะฉะนั้นเขาก็จะมีแว่นอีกตัวหนึ่ง เวลาขับรถ เวลามองไกล เขาอยากจะมองชัด เขาก็หยิบแว่นขึ้นมาใส่ ก็คือถอดแว่นอ่านใกล้คอมพิวเตอร์ได้ แต่ว่าพอใส่แว่นปุ๊บ ก็จะมองไกลได้ อันนี้ก็จะเป็นอีกเคสหนึ่ง กรณีที่ 3 อันนี้เป็นกรณีที่เจอน้อยสุดเลยค่ะ แต่ว่าเคยเจอมาก็คือคนไข้อายุ 50 ปี แล้วก็มีต้อกระจกแค่ข้างเดียว มีต้อกระจกข้างเดียวแล้วปรากฏว่าสายตาสั้น 600 ทั้งสองข้าง คุณหมอที่ทำต้อกระจกให้เนี่ยทำไปแค่ข้างเดียว เปลี่ยนเลนส์ให้ พอเปลี่ยนเลนส์ให้ปุ๊บ set target ใหม่ของตาข้างนี้ที่เป็นต้อกระจก กลายเป็นเซตเป็น0ไปแล้ว ข้างนี้0 ข้างนี้สั้น 600 ค่าสายตาสองข้างไม่เท่ากัน พอค่าสายตาสองข้างไม่เท่ากัน การที่จะใส่แว่นเข้าไปเนี่ยให้ข้างหนึ่งเป็น0ข้างหนึ่ง600 ภาพเล็กข้างหนึ่งใหญ่ข้างหนึ่งสมอง merge กันเอามาจูนกันไม่ได้ ก็เลยมีการเวียนหัวใส่แว่นไม่ได้รับแว่นไม่ได้ เพราะฉะนั้นวิธีการแก้ไขถัดมาก็คือใส่คอนแทคเลนส์เข้าไปหนึ่งข้างปุ๊บข้างนี้ก็อาจจะเป็นลบ600ได้แล้ว และอีกข้างหนึ่งก็เป็น0ใช่ไหม แต่ปัญหาอายุ 50 เป็นยังไงคะ มีสายตายาวด้วย พอมีสายตายาวด้วยปุ๊บให้คนไข้ใส่ตัวเลนส์ progressive ทับเข้าไปอีกชั้นหนึ่ง ก็ใส่คอนแทคเลนส์แก้สายตาสั้น ใส่ progressive ใส่เข้าไปปุ๊บคราวนี้คนไข้ก็สามารถมองไกลชัด มองใกล้อ่านหนังสือได้ อันนี้ก็เป็นการแก้ไขเป็นเคส by เคสไปค่ะ ทั้งนี้ทั้งนั้นแล้วเนี่ยเราจะต้องอธิบายแล้วก็แนะนำข้อดีข้อเสียของทั้งเลนส์ progressive แล้วก็ข้อดีข้อเสียของการใส่แว่นทับคอนแทคเลนส์ในแต่ละเคสเป็นเฉพาะเฉพาะไปด้วย ให้คนไข้เข้าใจกับเรา ว่าเขาโอเคไหมเขายอมรับได้ไหม ถ้าตกลงตรงกันเราถึงจะจ่ายแว่นจ่ายคอนแทคเลนส์แบบนั้นให้เขาค่ะ